นี้เราจะพามาชมบรรยากาศนะครับ ที่ควายงามเมืองเพชรนกนะครับอุทัยธานีเดี๋ยวไปดูพ่อพันธุ์เพชรสยามนะครับน้ำหนักก็ประมาณตันสี่นะนี่บรรยากาศนะครับที่บ้านผู้ใหญ่แคทนะครับ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ที่สามความสูงประมาณเมตรแปดนะครับ
เอาไปดูพ่อพันธุ์เจ้าเพชรสยามตัวนี้
เดี๋ยวมาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะของที่ของผู้ใหญ่แคท
ลูกไหนลูก ตัวนี้คือพ่อพันธุ์ครับชื่อเพชรสยามตัวนี้
พ่อพันธุ์เพชรสยามอายุกี่ปีเนี่ย
ตัวนี้สี่ปีสี่เดือนครับ
โหนี่ความสูงความยาวนี่โหไซส์ใหญ่มาก
คือก็น่าจะเป็นควายที่ค่อนข้างสูง ถือว่าควายอายุสี่ปีสูงร้อยเจ็ดสิบหก
ร้อยเจ็ดหกความสูงวันนี้นี่โอ้โหนี่เกินแล้วเนี่ยร้อยแปดสิบแล้วเนี่ย
ใกล้เคียงนะพี่นะพันพันสี่
พันสี่ ครับนี่เกือบร้อยแปดนะเนี่ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก ปี
ผมซื้อมาตอนอายุประมาณแปดเดือนครับซื้อมาแล้วก็ตอนนั้นก็มีทางจังหวัดหนองคายอ่ะตอนนั้นมาให้ราคาไว้ตอนนั้นให้ไว้สิบเอ็ดล้านก็ที่ผ่านมาประมาณไม่เกินปีนะครับ
นี่มูลค่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านอัพนะนี่ตัวนี้พ่อพันธุ์เพชรสยาม
ควายไทยครับควายไทยสายพันธุ์อุทัยธานีเลย ยืนออกมาหน่อยดิเอาเห็นโอเค
โอ้ นี่พันธุ์ไทยแท้ๆนะนี่
ตัวนี้ไป search ใน Google ขึ้นเลยจริง
เพชรสยาม
เพชรสยาม
นี่ตัวตัวพ่อพันธุ์เด่นสุดเลยของที่นี่นะ
ง่ายครับง่ายรับใจ ฟาร์มควายงามเมืองพระชนกครับ
นี่ ตอนนี้คือพ่อพันธุ์มีอยู่ตัวเดียว
ได้ได้เลยได้เลย ครับมีตัวเดียวครับตัวนี้ที่ขายน้ำเชื้อครับคือก็จะรีดขายโดสละโดสละพัน
แล้วยัง อือฮึ
ขึ้นรีดครั้งหนึ่งได้ประมาณสามสี่ร้อยโดสติดต่อเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า
นี่งานของผู้ใหญ่แคทที่นี่นะ
search ใน Facebook ผมก็ได้ครับผู้ใหญ่แคทเมืองพระชนกเลยครับ
อือฮึนี่นี่นี่ได้เลยมีเก็บไว้เรื่อยๆไหมหรือว่า
มีเก็บไว้แล้วก็จะมีแม่พันธุ์แม่พันธุ์ที่มาผสมกับเราแม่พันธุ์ที่มาผสมเนี่ยผมก็จะคิดครั้งละสองหมื่น
อ๋อถ้าเกิดจะพาแม่พันธุ์มาผสมหรือหรือเราเราพาไปผสมมี
เอามาผสม เราไม่ไป
เราไม่ไปเขามาเองถ้ามาเองนี่คือสองหมื่นอ่ะฮะหรือถ้าเป็นน้ำเชื้อเราก็มีขาย
เขาต้องมาหาเรา ครับ มีขายก็ไป
มันอยู่เก็บได้อุณหภูมิอะไรยังไงครับ
ใส่ในถังไนโตรเจนอุณหภูมิติดลบมาอยู่ได้ตลอดนะครับ
อยู่ได้ตลอดคือเก็บได้เก็บ
ครับปศุสัตว์จะรู้ครับ
อย่างน้อยอย่างน้อยประมาณกี่ปี
โอ้จะเก็บไว้ตลอด
เก็บได้ตลอดก็คือ
ตลอด
ก็คืออุณหภูมิต้องได้แค่นั้นเอง
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เชื้อผมก็อาจจะรีดครั้งเดือนอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งได้
เดือนหนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ยได้ได้
อย่างนี้ปริมาณมันได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
คือรีดใส่กระบอกแล้วก็ต้องมา มามาบรรจุหลอดก็ได้ประมาณสามสี่ถึงร้อยสามสี่ร้อยหลอด
สามสี่ร้อยหลอดต่อหนึ่งครั้ง
ครับ
จะเก็บว่าวันที่วันที่เราเก็บน้ำเชื้อวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเก็บสะสมไว้
ใช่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  ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็นี่
มันเป็นทีซีแต่เขามาเจอจางแยกแล้วใส่ไปน็อกแล้วก็คือก็มาสุ่มทดสอบคุณภาพอะไรเงี้ยแล้วมาซื้อผมไปทีละร้อยโดสเพื่อไปขาย
อ่ะฮะ
กับเกษตรกรอะไรเงี้ยก็จะมีตัวแทนมาซื้อน้ำเชื้อนะ
อืมนี่ตัวพ่อพันธุ์นะ อ้วนบุ๊บเลย
อันนี้จะคลอดแล้วครับ
โอ้นี่เดี๋ยวข้อ
อันนี้ใกล้คลอดแล้ว ดูดิ ตัวนี้ไม่น่าจะเกินอาทิตย์
กี่ตัวนี้แม่พันธุ์
แม่พันธุ์มีอยู่หกเจ็ดตัวครับ
อ๋อ นี่เราเราผสมผสมขายด้วย
ตัวนี้ไม่น่าเกินอาทิตย์ ขายครับ เนี่ยนมนมเริ่มคันแล้วตัวนี้ใกล้แล้ว
เอ่ออย่างนี้อย่างนี้น่าจะประมาณกี่ตัวเวลาคลอด
ตัวเดียว
ตัวเดียวอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เข้าตัวเดียวครับพอส่งไปวันนี้เราจะนับไปประมาณสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน
เรากะคร่าวๆเอาบวกลบ
แต่อย่างเพศนี่คือเพศที่เราปกติเรามีการรู้
มันมีอัลตราซาวด์ได้แต่บางครั้งก็ไม่ค่อยได้ซาวด์แล้วผมปล่อยรุ้นเอง
เราเราก็มี ส่วนใหญ่ เราก็คือลุ้นว่าแล้วตัวผู้ตัวเมียแล้วกัน
ใช่สองสามเดือนเนี่ยเขาจะซาวเห็นเห็นเพศ
มีมีคนจองไหมหรือว่าอะไรยังไง
ส่วนมากเราไม่ได้ให้จองนะครับต้องออกเป็นตัวก่อน
อ่าหมายถึงว่าพอพอถ้าออกมาเนี้ยคือตัวผู้ตัวเมียนี่คือราคาต่างกันเยอะไหมครับ
ตัวตัวเมียก็ได้ค่อนข้างจะแล้วแต่เลย
เยอะ
ถ้าตัวผู้เด็ดจริงๆก็แพงกว่าตัวเมียผมเคยไปผมเคยขายไปแพงสุดตัวละห้าล้านตัวผู้
อ๋อ แต่อย่างนี้คือถ้าลุ้นมาตัวผู้ตัวผู้ก็คือเหมือนกับคนเข้าไปเอาบางทีเหมือนไปขายน้ำเชื่อเลยก็คือยังอยู่ที่ว่าได้เป็นพ่อพันธุ์หรือเปล่าต้องไปคัดดู
ต้องลักษณะได้ด้วย ได้เป็นพ่อพันธุ์บางคนก็จะไปประกวด
อ๋อ
ไปเดินสายประกวดอย่างตัวเมียตัวนั้นนะผมก็ซื้อมาล้านกว่าบาท ถือว่าเป็นควายที่
มันบอกนู้ออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลไม่นี่ออกดำกว่าปะผิวผิว
เขานั้นควายเป็นยังสาวอยู่ครับท้องแรก
อ๋อแต่คือคือก็เหมือนกันแต่นี่ใหญ่กว่าใหญ่นี่ใหญ่กว่าเห็นได้ชัดเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับแต่อนาคตตัวนู้นจะใหญ่กว่านะ
นี่นี่แม่พันธุ์ก็กี่ปีเนี่ยถ้าอย่างงี้
ตัวนี้มันห้าปีครับ
แม่พันธุ์ห้าปี
ครับ
เออ
นี่ประมาณไม่เกินอาทิตย์คลอดเลยแม่นี้
เขาพวกนี้มันผู้เมียนี่คือมันจะมีแตกต่างกันได้ไหมเพราะว่าเป็นสไตล์นู้น
กระดานเขาใหญ่นะ
แต่ถ้าเมียก็คือเขาจะเรียวเล็กกว่าถ้าตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ตัวเมียอยู่ประมาณร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าอะไรเงี้ยนะที่ประมาณตันต้นๆนะครับ
อืม นี่แม่พันธุ์นะนี่ก็แม่พันธุ์หมดเลยเนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้ลูกพันธุ์นี่ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ขายเอตัวสาวอยู่
อันนี้คือ สร้างเตรียมทำ
ใช่ไหม
นี่แหละที่ว่าจะ
ตัวไซตันใช่ไหม ใหญ่มากเลยครับนี่พ่อพันธุ์นะนี่พวกตัวแม่พันธุ์ต่างๆนะมีอยู่หกตัวเจ็ดตัว อ๋อฝากผสมว่าว่าคนละไซส์กันเหมือนกัน
เขาชอบเขาไงเขาอยากให้พ่อ
ดมกลิ่นนะนี่ตัวแม่พันธุ์หมดเลยตัวใหญ่มากเลยอันนี้เที่ยวไทยกับอันนะเรามาเที่ยวที่ที่อุทัยธานีนะนี่เลี้ยงอะไรหมูไก่ทำเป็นไก่หมดเลยไก่ชนเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอันนั้นเลี้ยงปลาป่ะบอก
นี่นะบรรยากาศ พวกกลุ่มมีกลางมุ้งหน่อยนะกลางคืนกลางมุ้งเรียบร้อยเลย
โอ้นั่นนะ
นี่ตัวลูกมันนะดูดินี่แม่พันธุ์นกก็ใหญ่มากดูดิ นี่แม่ ใช่เนาะก็ตัวนี้น่าจะหลายปีแล้วนะ ผัดขนมันลูกมัน ตัวนี้แม่นี่ลูกที่พื้นที่อาบน้ำนะนี่ของควาย บรรยากาศดีๆสบายๆมีกันมาดูถังน้ำเชื้อที่เก็บ อุณหภูมิต้องได้
เป็นโดสเป็นหลอดๆเนี่ย
อ๋อที่เก็บเป็นหลอดเงี้ยเหรอ
ครับ
แล้วตัวน้ำนี่คือเป็นน้ำอะไรเนี่ย
เป็นไฮโดรเจนเหลว
ไม่รู้จะเหลวหมดเลย
ครับ
มันมีอุณหภูมิไหมตอนนี้ประมาณ
ลบอะครับลอง
เย็นอยู่นะแต่มันไม่รู้ว่าเท่าไหร่
อ่ะลองลองแย่ได้เอาแปลงแปลงแปลง
อันนี้ที่โดนนี่คือเป็นไอเฉยๆอ่ะ
เป็นน้ำข้างล่างเห็นไหมนะมันจะลบเลยแล้วถ้ามันกันไหมนะ
อ๋อน้ำข้างล่าง
มันอุ่นอะไรอะ
น้ำอยู่ข้างล่าง
แต่หนูไปลึกหนูเอา
น้ำอยู่ข้างล่างโดนถึงน้ำยัง เอาแตะดู
แต่ได้เลย
เหมือนน้ำนั่นเลย
แห้งดูดิ
เหมือนเหล้า ไอเนี่ยแหละ ที่ในร้านเราอ่ะที่มันจะใส่พวกเนี้ย
แตะแล้วไม่แห้งแห้งนะ
อืม
อ่าประมาณนี้ที่เขาไปทำกันนะ
อันนี้คือหลอดมันก็คือ
นี่
อันนี้คือหลอดหนึ่ง
นี่นี่นี่หลอดนี้
อันนี้คือหนึ่งหลอด
เนี่ยหลอดละหนึ่งพันครับ
หลอดละหนึ่งพัน
หลอดนึงก็ใช้กับตัวเมียหนึ่งตัวกับแม่พันธุ์หนึ่งตัว
หลอดหลอดเราเรียกเหมือนว่าหลอดละโดสอย่างเงี้ย
ครับ หลอดเนื้อคือ
แล้วเขาฉีดตรงไหนนะตรงนั้น
ยัง ฉีกไปเลยแหละแต่มันต้องดูว่าแม่พันธุ์เราพร้อมไหมรังไข่ตกไหมต้องล้วงเข้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อ คิดว่าฉีดเข้าลำตัวหรือฉีด
ไปไปฉีด
เหมือนคนเลยนะคะที่ไปดูแบบ
ฉีดเข้ารังไข่
ใช่
รังไข่ทำเหมือนคนแต่คนฉีดตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่
ตรงคอ
นี่เดินฉีกเข้าไปนู่น
เข้าที่มีควายตัวเมีย
เหมือนคนเลย ทำเหมือน
นี่สี่สิบลิตรครับ
ถังสี่สิบลิตร
เติมเลย
เป็นโซนพวกไก่ชนนะครับ ลูกพันธุ์ที่กันซื้อมาเลี้ยงนะครับ ตอนนี้มีทั้งอ่า ฟาร์มควายนะครับ แล้วก็มีของไก่ชนนะ เจ้าดอกไม้ไฟค่าตัวห้าแสนนะนี่นะพ่อพันธุ์ นี่ลูกพันธุ์นะนี่พ่อ พ่อเดียวแต่มีหลายแม่นะ นี่อัน แม่นครหลวง